สพฐร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม Fix It จิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายองอาจ วงษ์ประยูร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ อาทิ นายยศพล เวณุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายพิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่เปิดกิจกรรม Fix It จิตอาสา ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมรับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครองในพื้นที่ ณ วัดโบสถ์บ้านกระทุ่ม เทศบาลตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า รัฐบาลตระหนักถึงพื้นที่ของจังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสียสละ อยู่นอกผนังกั้นน้ำ และเป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อให้น้ำระบายได้ โดยรัฐบาลเตรียมพิจารณาเรื่องการเยียวยาประชาชน งบครัวเรือนละ เก้าพัน บาท รวมถึงแผนระยะยาวจัดทำแหล่งกักเก็บน้ำถาวร ขอขอบคุณเครือข่ายอาชีวศึกษาที่ได้ร่วมแรงช่วยเหลือซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า มอบสิ่งของจำเป็น และจัดทำสุขาลอยน้ำ ยี่สิบห้า หลัง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และขอเป็นกำลังใจให้ชาวอาชีวะ และผู้ที่เกี่ยวข้องมีกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยต่อไป